สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมกอมเมกะโมโต
ผมอุ้มเมกะโมโตครับ
มีของดีมานำเสนอให้กับผู้ชม
ใช่ครับ
ฉายาเบนซ์ลงจำปา
ใช่
ในอดีต ตอนนี้หลาย ๆ คนพยายามที่จะซื้ออดีตกลับมา เมื่อก่อนอาจจะแบบเงินอาจจะน้อย
ใช่
ไม่ได้ครอบครอง
ครับ
แต่ปัจจุบันรถพวกนี้ครอบครองได้ง่าย ถ้ามีเงินไม่ต้องเยอะมาก
ใช่ครับ ใช่
แต่ที่สำคัญ จะครอบครองรถสวย ผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะยาก
ใช่ครับ
เพราะว่าบางท่านเนี่ยดูรถไม่เป็น
ใช่
นะครับเมกะโมโตซื่อสัตย์และดูให้คุณได้นะครับ
ใช่ครับ
ผมไม่ได้เอารถเน่ามาขายให้ท่าน ผมเอารถสวยมาขายให้นะครับ
ใช่
มาพบกับเจ้าคันนี้นะครับ ตัวนี้นั่นคือเจ้าเบนซ์นะครับ W124 ฟังรหัสเธอดีๆ เขาเป็น E280 ซึ่ง E280 อันนี้เนี่ยมันคือเครื่อง M104 จากโรงงาน
ใช่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณขับ ตัว 124 body เดียวกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น 200 220 หรือจะเป็นตระกูล
ครับ
K7 ต่างๆ จะเป็นโค้ด A โค้ด B อะไรก็แล้วแต่
ครับ
โลกมันเปลี่ยนนะ
คนละเรื่องเลย
มันคนละเรื่องนะ
ใช่
กับตัวนี้เนี่ย
ครับ
นะครับ และ โค้ด A โค้ด B เขาเรียกเครื่อง K7 นะที่มีอยู่ไอ้ B มันมีคาบเกี่ยวด้วยมี
ใช่มันจะมี K7 จะมี B ที่
M ตองหนึ่ง
ตอนที่เป็นโค้ด B โค้ด B จะมีทั้ง2ตัวเลยจะมีทั้งตัว104กับตัว103
ใช่ ใช่นะครับ
ก็
มีตองหนึ่งด้วยเปล่า
ต้องหนึ่งด้วยใช่
มีตองหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดที่ยังไม่เคยสัมผัส 104 ให้คิดภาพไว้เพราะว่า
ครับ
M104 เนี่ยมันจะอยู่ใน body ของ
ประวาน
เจ้า W140 นั่นคือ Benz ปาวานตัว 280 เครื่องตัวนี้สามารถลาก
ใช่ ใช่ครับ
body หนักๆแบบนั้นได้
โอ้ย
คุณลองคิดดูว่าอยู่ในเจ้านี่เป็นไง
ฉิวริ้วเลย
เฮียบอกโอ้ยกินน้ำมัน กินอะไรไปลองขับกันมาแล้ว3คัน
ใช่
มันมีทั้งโค้ด A โค้ด B โค้ด C เลย
ใช่
และมีโค้ด A โค้ด A กับโค้ด B ตอนนั้นเป็นเครื่องอะไรนะ
โค้ด A จะเป็นเครื่องตัว102เป็นเครื่องยนต์ 2,300 ซีซีแล้วก็โค้ด C ที่ไปวันนั้นจะเป็น E 200ก็จะเป็นเครื่อง M ตอง1 2,000 ซีซี
คันนี้
คันนี้เป็นเครื่อง 2,800 ซีซี
ออกต่างจังหวัดคันนี้กินน้อยกว่า
น้อยสุดเลยคือวันนั้นเสียดายที่ผมแบบไม่ได้ไปขอใบเสร็จทุกคันไว้แต่อันเนี้ยด้วยเกียรติที่คนใช้124จริงเลย
กับ
ไอเนี้ยประหยัดสุดเลย
ถูกต้อง
ลองลงมาก็จะเป็นคัน32คัน 230e แล้วถึงจะเป็นคัน E 200ที่ผมใช้สีขาว
ไม่เชื่อมาลองสัมผัสกันดูไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
ได้ครับ ครับ
รถคันนี้คุณผู้ชมได้เป็นสีน้ำเงินด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ
ไปชมสภาพภายนอกเธอกันเลยดีกว่าครับ
ครับผมเริ่มโลโก้รอยด้านหน้าเลยนะครับผมโครเมียมเขายังคงเงาสวยงามนะครับผมสปริงเกียร์ยังอยู่ครบใช้งานได้ปกติเลยนะครับกระจังหน้าโครเมียมเงาสวยงามมากๆเลยนะตรงกลางก็ไม่มีฟันซี่หักไม่มีฟันหลอแน่นอนนะครับ
ครับ
เดินไฟหน้าก็สภาพใสสวยงามเลยและเป็นของยี่ห้อ Bosch แท้ด้วยนะครับผม reflector ในโครเมียมก็ยังคงเงาสวยงามอยู่นะแล้วก็โครเมียมใต้ตัวโครเมียมใต้ไฟด้านล่างก็เงาสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วที่บอกเลยว่าคันนี้เป็นน้ำเงินแท้มาจากโรงงานด้วยนะสีเฉดสีเขาจะเป็นตัว Nautical Blue
ครับ
ก็เป็นสีสันที่สวยงามมากๆเลยนะครับ
เลขทะเบียนแอบสวยครับ
แล้วต้องบอกว่าผลรวมอันนี้อยู่ในเกณฑ์ดีมากด้วยเพราะว่าเจ้าของเก่าเขาบอกผมมาอยู่ว่าอันนี้มันเลขแอบสวยแล้วกันแต่ว่าสิ่งที่ได้ก็คือผลรวมของเขาคือดีมากๆเลยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ตัวไฟมุมเลี้ยวนี่เลยที่เป็นสีใสก็ยังสภาพสวยงามอยู่นะครับผมพวกยางขอบไฟทุกอย่างก็ยังสภาพสวยงามเลยนะ พวกคมสันด้านข้างฝั่งด้านขวาด้านหน้าเลยก็ยังดูดีสวยงามตรงเป๊ะมากๆเลยนะครับล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมของเจ้า124มานะก็สภาพล้อแม็กก็ถือว่าสภาพสวยงามอยู่นะครับผมมาพร้อมกับยางโยโกฮาม่าบลูเอิร์ธด้วยนะครับผมดอกยางก็ยังพร้อมใช้งานได้อยู่นะครับ
ครับ
ด้านข้างเลยนี่กับทุกอย่างแนบสนิทสวยงามมากๆเลยคิ้วโครเมียมทุกอย่างก็ยังเงาสวยงามเลยนะครับแล้วตัวกระจกเขาเองก็ยังใสสวยงามเลยและเป็นอมเขียวแท้มาจากโรงงานแบบนี้ด้วยนะก็ดูดีมากๆเลยนะครับกับแม้กระทั่งกระจกหลังเองเลยเห็นไหมก็ยังใสสวยงามอยู่เลยนะแล้วก็พวกตัวขอบตรงนี้ที่เป็นชิ้นลุ่มดำมานะโหเงาสวยงามเลยนะครับ
ครับ
กับด้านหลังหน้าสวยงามมากเช่นกันล้อแม็กเดิมของเขาเลยล้อแม็กก็ยังถือว่าสภาพสวยงามอยู่เช่นกันนะครับผมแล้วก็เป็นยางโยโกฮาม่าบลูเอิร์ธด้วยเช่นกันนะแล้วก็เมื่อกี้ลืมบอกด้วยว่าจะบอกว่าบังโคลนคันนี้ที่เป็นของ Mercedes-Benz เขาเนี่ยอยู่มาครบๆทั้ง4อันเลยนะหน้าซ้ายหน้าขวาหลังซ้ายหลังขวามากันครบๆเลยครับ
ครับ มาต่อกันที่ด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะครับ
ครับผมด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายเลยนี่เลนไฟก็ใสสวยงามมากเช่นกันนะครับผมแล้วก็ reflector ข้างในโครเมียมก็ยังดูดีใสสวยงามเลยนะแล้วก็คิ้วโครเมียมใต้ไฟด้านล่างก็ยังคงเงาสวยงามเลยแล้วก็ไฟมุมเลี้ยวด้านซ้ายก็ยังใสสวยงามเช่นกันนะครับผมพวกยางขอบว่ายังสวยงามอยู่นะคมสันฝั่งด้านซ้ายก็บอกเลยว่าสวยงามมากเช่นกันนะครับผมเห็นไหมผิวพรรณทุกอย่างดูดีมากเลยนะครับ
ครับ
ล้อแม็กด้านหน้าซ้ายก็สภาพล้อแม็กยังสวยงามอยู่เลยแล้วก็อย่างที่บอกแล้วเป็นยางโยโกฮาม่า Blue Earth ด้วยดอกยางก็ยังพร้อมใช้งานได้นะครับภาษีคันนี้เป็น 15 เมษายน 2567 แต่เดี๋ยวผมจัดการให้เป็นปี 68 ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ครับ
ฝั่งด้านซ้ายเลยนี่ก็กระจกใสสวยงามเช่นกันกับโครเมียมทุกอย่างก็ยังแนบสนิทสวยงามเลยนะครับ
ครับ
คลิปนี้ผมบอกในขออนุญาตบอกคุณผู้ชมหน่อยแล้วกันคลิปที่เรามารีวิวในคลิปนี้อันนี้ขออนุญาตสอดแทรกความเป็นส่วนตัวเองนิดนึงเลยแล้วกันนะ
ครับ
ผมรีวิวคลิปนี้คือจากคนใช้ 124 จริงนะ
อ่า
เพราะผมเองเนี่ยมีอยู่ 2 คันเลย
อ่า
ซึ่งบอกเลยว่าอันนี้จากใจจริงสัตว์จริงเลยถ้าผมมีตังค์อยู่อ่ะผมก็จะเอาคันนี้อยู่นะเพราะว่าผมไปขับตัว4สูบมาแล้วอ่ะไม่ใช่ว่า4สูบมันแย่นะแต่แค่ผมเป็นคนชอบขับรถมากผมก็เลยรู้สึกว่า6สูบเนี่ยโหมันประเสริฐมาก
ใช่ อ่า อ่า มันเร้าใจกว่า
ใช่แต่ด้วยความที่ว่าทั้ง2คันนั้นเราลงเงินกับมันไปเยอะแล้ว
อ่า
แล้วก็ต้องเอาคันนั้นให้มันเรียบร้อยก่อนคันนี้ก็เลยต้องแบบให้คุณผู้ชมได้เอาไปใช้ครอบครองก่อนนะ
อ่า มึงมัดรวม2คันนั้นอ่ะมาให้กูแล้วเพิ่มตังค์ให้กูเอาไปเลยอ่ะ
โอ้ยขาดทุนเยอะนะครับขาดทุนเยอะมากเลยนะครับ ขอ
ให้กูเอานะ2บวก1บวกตังค์เอ้ยอันนี้ไม่ได้กดราคากันเลยนะ
เอาสเปคคร่าวๆของรถผมไหมอ่ะ guideline คร่าวๆนะ
อ่า
คันโค้ด A ผมอ่ะต้องบอกว่าจะเป็นเครื่องเดิมแท้โรงงานเป็นสีแดงแท้โรงงานเป็นโค้ด
อ่า อ่า
A ต้องบอกว่าโค้ดเป็นโค้ด A ที่ยังวิ่งได้ด้วยเครื่องเดิมโรงงาน
อ่า
ส่วนคันโค้ด C ของผมอ่ะเป็นสีขาวแท้โรงงานเป็นตัวประกอบนอก
อ่า อ่าเอามาดิเอาเอา
เอาไหม แลกไหม ไม่ให้ไม่ให้
เอา
ซึ่งสองคันนั้นขออนุญาตปั้นที่มันสวยงามแล้วขอเซฟสักพักก่อนแล้วกันแต่ว่าถ้าวันไหนเริ่มแบบอยากเปลี่ยนเป็นรุ่นอื่นแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมได้เอาไปใช้แน่นอนเอามาที่ช่องเมกะโมโตนี้เท่านั้นแน่นอนนะครับล้อแม็กด้านหลังซ้ายเลยสภาพล้อแม็กก็สภาพสวยงามมากเช่นกันนะครับผมดอกยางด้านหลังก็ยังพร้อมใช้งานเลยและอย่างที่บอกเลยเป็นยางโยโกฮาม่า
เออ อ่า กับ
Blue Earth ด้วยครับ
พาคุณผู้ชมมาชมด้านบั้นท้ายของเขากันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
บั้นท้ายสวยงามนะครับ
ใช่แล้ว
ออร่ามาเต็มครับสีเงาฉ่ำเช่นกันครับ
ใช่ครับ ใช่แล้วแล้วดูไฟท้ายฝั่งด้านซ้ายเลยก็ยังใสสวยงามอยู่เช่นกันนะครับผมแล้วที่บอกแล้วเป็นไฟมุมชมพูมาด้วยนะครับผมก็ดูดีสวยงามเลยนะ E280 โครเมียมเงาอยู่ครบทุกตัวอักษรเลยโลโก้ดาว Mercedes-Benz ด้านหลังก็เงาสวยงามเลยมือเปิดก็ยังเงาสวยงามมากๆเช่นกันนะครับไฟท้ายฝั่งด้านขวาเองเลยก็ยังอยู่สภาพที่สวยงามนะและตัวสีชมพูเขายังอยู่ครบถ้วนสภาพสวยงามเลยนะครับโครเมียมใต้ไฟด้านล่างก็ยังเงาสวยงามมากๆทั้ง3ชิ้นเลยนะมาดูห้องสัมภาระเลยนี่เดิมๆนะครับผมบอกเลยว่าสภาพสวยงามขาวสะอาดทั้งซ้ายขวาตรงกลางด้านล่างอยู่กันครบๆสภาพดูดีเลยนะครับเปิดอีกชั้นหนึ่งเลยนี่คุณผู้ชมก็จะตัวพลาสติกปิดตัวยางอะไหล่นะเปิดนี้เลยก็จะเป็นกระมังพลาสติกด้านล่างนะครับผมของเขาก็ยังเดิมอยู่ดีเลยนะแล้วก็เปิดด้านล่างเลยนี่ตัวล้ออะไหล่ของเขาก็ยังอยู่นะแล้วก็แม่แรงแขนเดียวของนี้ก็ยังอยู่ครบเช่นกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวสามเหลี่ยมฉุกเฉินของเขาเองเลยนี่ยังอยู่ครบทุกตำแหน่งครับมาดูอีกหนึ่งความเดิมของเจ้า W124 คันนี้นะครับนี่เลยกระจกหน้าเดิม Mercedes-Benz นะครับบานหน้าฝั่งด้านซ้ายเบนซ์หลังซ้ายบานใหญ่เบนซ์หลังซ้ายบานเล็กเบนซ์นะครับแล้วก็กระจกบานหลังเลยนี่ กระจกเบนซ์นะครับมาต่อกันที่หลังขวาบานเล็กนะครับ หลังขวาบานเล็กเลยนี่กระจกเบนซ์หลังขวาบานใหญ่เบนซ์นะครับผมแล้วก็ฝั่งคนขับเลยนี่กระจกเบนซ์เดิมโรงงานครบทุกบานนะครับ
มาต่อกันที่ด้านเครื่องยนต์ของเขากันบ้างนะครับ
ครับผมขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นรหัส M104 นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,800 ซีซี 6 สูบแบบเรียงนั่นเองนะครับผมก็บอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้รับประกันได้เลยเดินทางไกลน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนแล้วเดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สมาเลยนะอันนี้ผมต้องบอกคุณผู้ชมเพิ่มเติมอีกอย่างด้วยว่าคันนี้ก่อนที่จะไปออกทริปราชบุรีมา
ครับ
ผมเอาไปถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่ ไปถ่ายน้ำมันเกียร์ให้ใหม่
โอ้โหของเร็วครบ
น้ำมันเฟืองท้ายใหม่
โอ้โห
น้ำยาหม้อน้ำผมก็เปลี่ยนใหม่ด้วย
ครับ
เพราะด้วยความที่ว่าแบบไหนๆเดินทางไกลแล้วก็เอาให้มันหมดไปทั้งเซ็ตเลยเอาให้แบบคุณผู้ชมเนี่ยเอาไปใช้ต่อได้สบายเลยนะแล้วก็ออกทริปนี้ใช้ไป400กว่าโลอ่ะ คุณผู้ชมก็ยังเหลือให้ใช้ได้อีกถ้าคนที่แบบขอชอบเปลี่ยนเร็วแล้วกัน
ครับ
ก็ยังเหลืออีก 7,000 กว่าโลให้ได้ใช้แต่บางคนใช้น้อยสักหมื่นโลเงี้ยอ่ะก็ยังเหลือให้อีกเกือบหมื่นโลให้เอาไปใช้ได้เลยนะ
ใช่ครับ ครับผม
ก็ระบบของเหลวอันนี้ service มาให้เรียบร้อยอันนี้คันนี้ไม่ต้องทำแล้วนะครับผม
ครับ
แล้วก็นี่เลยพวกความเดิมของเขานี่ตัวแผ่น VIN code เดิมของเขาก็ยังอยู่นะอันนี้เลยตัวแผ่น VIN code เดิมของเขานะครับแล้วก็ตัวนี้กันติดกันความร้อนเพิ่มมาให้นะก็บอกเลยว่ากันความร้อนจากเครื่องดีมากแน่นอนนะครับ
มาต่อกันที่ภายในของเจ้ารถคันนี้กันบ้างนะครับ
ครับ
เริ่มต้นจากแผงประตูนะครับต้องบอกว่านี่คือแผงประตูเดิมจากโรงงานนะครับลายไม้ทุกอย่างสวยงามนะครับ
ใช่แล้วครับ ครับ
ปุ่มปรับเบาะไฟฟ้าไม่มีหักไม่มีหลุดเลยนะครับ
ใช่แล้วครับมากระจกไฟฟ้านะครับนี่เลยลง ขึ้นนี่ลื่นๆใช้งานได้ปกตินะครับอ่ะลงอีกทีนะครับกระจกฝั่งด้านซ้ายปรับไฟฟ้ากันนะครับไปทางซ้าย ขวา ขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบปกติอยู่นะครับ
ตามคอนเซปต์นะครับนี่คือเบาะขนมปังแบบนี้จากโรงงานนะครับเบาะฝั่งซ้ายนะครับยังอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามอีกเช่นกันนะครับ
ใช่แล้วครับ
ไม่มีขาดไม่มีฉีกไม่มีแตกนะครับ
ครับผมมาระบบไฟฟ้าเลยนะครับนี่เลยเดินหน้า ถอยหลังนะครับแล้วก็กระดกเบาะขึ้นนะครับลงนี่แล้วก็พนักพิงนะขึ้น แล้วก็ลงแล้วก็หัวหมอนนะครับขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบถ้วนปกติเลยนะครับ
นี่คือคอนโซลเดิมจากโรงงานของเขานะครับแต่ยังอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามนะครับ
ใช่ครับ
ช่องแอร์ไม่มีแตกหักนะครับลำโพงเขาก็ไม่มีแตกร้าวเลยนะครับ
ใช่แล้ว
เห็นไหมฮะทุกอย่างสวยงามนะครับ
ใบไม้ตรงกลางก็เงาสวยงามมากๆอยู่เช่นกันนะครับผมผู้ปุ่ม control ทุกอย่างก็ยังใช้งานได้ปกติเลยคันนี้ได้เป็นวิทยุจาก Pioneer มาด้วยนะครับผมตรงนี้เลยนี่ที่เคบุหรี่ตรงจุดบุหรี่ตรงนี้ก็ยังอยู่ใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับลายไม้ตรงกลางเงาและสวยงามมากๆเลยมาพร้อมกับหัวเกียร์ลายไม้โลโก้ Mercedes-Benz มาด้วยนะครับปุ่ม control ทุกอย่างฝั่งข้างนี้เลยก็ยังสภาพสวยงามนะไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยแล้วก็พรมในนี้บอกเลยว่าขาวสะอาดมากๆเลยนะครับแล้วก็คันนี้นี่มีที่เท้าแขนมาให้ด้วยนะเพราะว่าต้องบอกเลยว่า124 ออปชั่นเอาจริงๆคือมันเยอะนะ
ครับ
คันนี้ต้องเป็นออปชั่นต้องเทียบว่าเป็นออปชั่นที่แบบจะเป็นตัวเต็มอยู่แล้วอะเพราะมีเบาะปรับไฟฟ้ามีเท้าแขนมาให้มีคอมอะไรปรับไฟฟ้าได้อีกเนี่ยบอกเลยว่าเป็นออปชั่นที่ดีมากเลยครับ
ใช่ครับ แผงประตูฝั่งคนขับนะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามอยู่นะครับ
ใช่แล้วครับ
ลายไม้ทุกอย่างสวยงามนะครับและนี่ก็คือแผงประตูเดิมจากโรงงานอีกเช่นกันนะครับ
ครับ ใช่แล้ว
ตัวปรับเบาะทุกอย่างอยู่ในสภาพที่ดีไม่หักไม่หลุดนะครับ
ใช่ครับมากระจกไฟฟ้าเลยนะครับลง ขึ้นนี่ยังคงลื่นๆใช้งานได้ปกตินะครับลงอีกทีนะปรับข้างไฟฟ้าให้ชมนะครับไปทางขวา ซ้ายขึ้นแล้วก็ลงนะครับใช้งานได้ปกติเลย
มาต่อกันที่เบาะฝั่งคนขับกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับเบาะฝั่งคนขับนะครับนี่คือเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะครับเป็นเบาะขนมปังเดิมจากโรงงานนะครับสภาพสวยงามไม่แตกไม่ขาดนะครับ
ใช่ครับผมมาดูระบบปรับไฟฟ้ากันเลยนี่เลยเดินหน้า ถอยหลังนะครับนี่แล้วก็กระดกเบาะนะครับขึ้น ลงแล้วก็พนักพิงนะครับขึ้น แล้วก็ลงนี่แล้วก็หัวหมอนนะครับขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบปกติเลยนะครับ
ทางด้านพวงมาลัยของเขานะครับแม่ต้องบอกเลย
เป็นลายไม้นะ
ลายไม้เงาวับ
ใช่แล้ว
นะครับพวงมาลัยสวยงามมากนะครับ
ใช่แล้วครับแล้วก็ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะนี่เลยยืดออก แล้วก็เก็บข้าวนี่ใช้งานได้ครบปกติเลยนะครับ
อันนี้เขาแค่ยืดออกกับเก็บเข้าได้นะที่เป็นไฟฟ้า
มาจากโรงงานแบบนี้นะ
มาจากโรงงานเป็นแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
มาต่อกันที่ด้านเรือนไมล์ของเขากันบ้างนะครับ
ครับผมหน้าจอเรือนไมล์ก็บอกเลยว่าสภาพใสสวยงามมากๆเลยนะครับผมไม่มีพวกคราบขี้กากขี้เกลือในจอเลยนะรถคันนี้วิ่งมาเพียง 215,108 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมร้านเรายืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดนะครับ
ครับ
มาต่อข้างบนเลยนี่ก็จะมีตัวที่บังแดดนะครับผมมามีกระจกพร้อมไฟแต่งหน้าติดครบปกติอยู่นะครับไฟเพดานขออนุญาตเปิดสักครู่นะครับผมนี่นะเล็กใหญ่ทุกอย่างติดครบปกติเช่นกันนะครับผมนี่เห็นไหมครบถ้วนเลยตัวเตือนคาดเบลยังอยู่นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นี่ที่ปิดตรงนี้ก็ยังอยู่ครบเช่นกันนะฝั่งด้านซ้ายเลยเปิดออกมานี่ปุ๊บก็จะมีที่บังแดดพร้อมกระจกพร้อมไฟแต่งหน้าติดครบปกติเช่นกันนะครับ
มาต่อที่แผงประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
<coughs> แผงประตูฝั่งหลังสวยงามอีกเช่นกันครับ
ใช่แล้วบอกเลยว่าสวยงามมากเพราะว่าลายไม้เขายังคงเงาสวยงามเลยปุ่มนี่ไม่มีลอกไม่มีร่อนกันเลยนะครับที่คีย์บอร์ดของเขานี่ข้างซ้ายก็ยังอยู่ครบชัดเจนเช่นกันนะครับนี่เลยกระจกไฟฟ้าลง ขึ้นนี่ลื่นๆใช้งานได้ครบปกตินะครับ
ครับ ให้คุณผู้ชมได้ดูแผงประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับเป็นไงครับ
ใช่แล้ว นี่บอกเลยสวยงามไม่แพ้ประตูอื่นแน่นอนนะครับผมสภาพหนังดูดีมากๆลายไม้เงาสวยงามเลยปุ่มฝั่งนี้ก็ไม่มีลอกเลยเช่นกันนะครับที่เคเบิลก็ยังอยู่ครบเปิดใช้งานได้ปกติเลยนะมากระจกไฟฟ้านะครับลง ขึ้นนี่ยังคงลื่นๆใช้งานได้ปกติเลยนะครับ
ครับ
มาต่อกันที่เบาะด้านหลังกันบ้างนะครับผมสภาพหนังเขาบอกเลยว่าสภาพดูดีสวยงามมากๆเลยนะนี่หนังทุกอย่างสภาพชัดเจนสวยงามมากๆเลยแล้วก็ได้ทุกอย่างไม่มีขาไม่มีร่นไม่มีแตกไม่มีปลีกันเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ไซส์ E คัสนั่งสบายๆแบบนี้นี่เขาก็จะมีที่เท้าแขนมาให้ด้วยนะก็บอกเลยว่าเดินไกลนั่งสบายแน่นอนนะครับแล้วก็อันนี้เขาจะมีหัวหมอนด้านหลังด้วยขออนุญาตสักครู่นะครับเอาลงเลย นี่ทั้งซ้ายทั้งขวาเอาลงได้ปกตินะครับผมแต่ว่ารุ่นนี้เวลาขึ้นต้องเอาขึ้นด้วยมือนะมาจากโรงงานนะครับและคันนี้เลยชุดปฐมพยาบาลด้านหลังนี่ยังมีให้อยู่ด้วยนะครับผมก็สำหรับสายสะสมที่แบบอยากได้ของครบๆแบบเดิมๆแล้วกันคันนี้ถือว่ามีการครบถ้วนมากเลยนะครับแล้วก็ผ้าหลังคาคันนี้เลยบอกเลยว่าถือว่าสภาพดีขาวสะอาดมากๆเลยครับ
ครับ ทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า W124 E280 คันงามคันนี้นะครับให้คุณผู้ชมนะครับได้ดูภายในของเขาอีกรอบหนึ่ง
ครับ
เบาะสวยงามนะครับ
ใช่
ทุกอย่างสวยงามคันนี้ขับแล้วสามารถย้อนวันวานได้ครับ
โอ้สบายเลยเพราะว่าทุกอย่างมันแบบคงความเป็นของเดิมแล้วก็แบบภายในมันสวยแบบย้อนวันวานได้เลยอ่ะ
นี่นะฮะ ครับ
คือคันนี้ได้ไปก็ขอเสริมนิดนึงแล้วกันนะ
อ่า
เพราะอย่างในหลายๆคลิปคุณผู้ชมน่าจะทราบแล้วแหละว่าผมมี124อยู่2คัน
อ่า
ซึ่งคันที่เป็นโค้ด C คันที่หลังเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้เริ่มเทิมไปนิดเดียวเองยังไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่ แต่ไอ้คันแรกที่ผมเป็นโค้ด A เนี่ยคันโค้ด A ของผมนะอันนั้นคือเครื่องเดิมใช่ไหม
อืม
กว่าผมจะได้ขับมันอ่ะผมใช้เวลานานมากเลยนะ
เออ
อันนั้นคือเริ่มต้นจากที่รถมันก็แบบสภาพกลางๆแล้วด้วยนะกว่าจะปั้นให้สวยอ่ะ ได้เท่าคันนี้ ใช้ทั้งเงินใช้ทั้งเวลาเยอะมากอ่ะ
ครับ
ซึ่งอันนี้อยากจะแนะนำจากคนที่เล่น124แบบจริง124แบบจริงจังเลยอ่ะคุณผู้ชมหา124สักคันอ่ะเอาคันนี้ไปเถอะ
อ่า
ประหยัดเวลาด้วยแล้วก็ค่าใช้จ่ายทุกอย่างไม่บานปลายเลยเพราะว่าคุณผู้ชมก็จะสามารถซื้อรถในราคานี้แล้วขับได้เลย
ครับ
ไม่ต้องไปบานปลายไม่ต้องไปทำอะไรให้มันกว่าจะขับได้กว่าจะได้รถสวยๆนะอันนี้คุณผู้ชมก็เห็นเลยว่ามันสวยแล้วทุกอย่างมาครบถ้วนหมดแล้วด้วย
ครับจัดไปครับ
อ่ะคลิกดาวเลย
โอ้โหผมบอกแล้วว่า280โลกมันเปลี่ยน มันจะไม่เหมือนตัวธรรมดาเอ้ยดูดิ104ดูเธอวิ่งดิ เมยพอแล้ว
นิดนึงนิดนึง
โอ้ย
เดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เชื่อ
โอ้ยตัวปิวแล้วพอแล้ว โหโคตรเร็ว โอ้โหดูดิ
บอกแล้วอันนี้คือจากใจคนใช้124จริงๆเลย6สูบมันคืออารมณ์เปลี่ยนเลยอ่ะคือเพราะว่าด้วยความพละเครื่องยนต์เขาเนี่ยที่มันเหลือเฟือมากๆอ่ะกับ
ครับ
body เขานะแล้วก็ความเป็น6สูบเนี่ยอีกหนึ่งที่สิ่งที่คุณผู้ชมได้เลยนะเครื่องยนต์เขาจะนิ่มมาก นิ่งมากเงียบมาก
ครับ
ชนิดที่ว่ารถใหม่ๆบางคันอายอ่ะในความนิ่งเงียบของเขาอ่ะแล้วยิ่งพละกำลังนะสำหรับคุณผู้ชมบางท่านที่อยากซื้อเป็นรถสะสมด้วย
ครับ ครับ
แต่ในบางอารมณ์อยากฉันอยากขับรถเล่นอ่ะขึ้นเชียงใหม่ขอพละกำลังเหลือในการเร่งแซงฉันอยากจะยืนพื้น103 120อะไรอย่างเงี้ยที่แบบให้มันนิ่งๆเลยอ่ะ
ครับ
บอกเลยรุ่นนี้ตอบโจทย์มาก
ครับ
เพราะว่าเวลาคุณผู้ชมเดินทางไกลๆอย่างเงี้ยรอบเครื่องมันจะใช้น้อยกว่าตัวที่เป็น4สูบด้วยแล้วก็อย่างคันนี้เองก็เครื่องยนต์ที่บอกเลยว่ากดไปสมบูรณ์มากครับผมกดไปไม่มีสะดุดไม่มีสะอึกเลยแล้วก็เกียร์เปลี่ยนนิ่มปกติทุกเกียร์แน่นอนครับเพราะอย่างเมื่อกี้คลิกดาวไปเห็นไหมโอ้โหปรับลากเกียร์ยาวๆนี่ไม่มีกระตุกไม่มีกระตุกไม่มีกระตุกไม่มีกระชากเลย
อ่า ครับ
ช่วงล่างก็สมบูรณ์ครับผมนี่เห็นไหมวิ่งทางนี้ก็ไม่มีกุ๊กกักอะไรเลยแล้ว feeling ก็เป็นแบบนิ่มนวลสไตล์ E-Class เลยครับผมความเร็วต่ำก็นุ่มๆความเร็วสูงๆก็หนึบๆดีขับดีเลยมากๆใช่แล้ว
วิ่งทางไกลได้เลยน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอน
ใช่นี่อยากให้ผู้ชมพี่ก๊อฟให้ผู้ชมดูอย่างด้วยนี่ดูที่ปัดน้ำฝนนะ
ผมชอบนะยุคนั้นนะที่ปัดน้ำฝนเป็นที่ปัดเดี่ยวอย่างเงี้ย
ใช่คือที่ปัดเดี่ยวอันเนี้ย
ยุคนี้ไม่มีเนาะ
มันไม่มีแล้วด้วยแล้วก็อย่าง124ถ้าคุณผู้ชมไปซื้อลองดูได้เลยนะถ้าที่ปัดมันอืดเมื่อไหร่อ่ะ
ครับ
แพงนะ เพราะว่ามันจะมีทั้งมอเตอร์แล้วมันต้องมีลูกสูบที่มันดึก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 ด้วยอ่ะ
ใช่
อันนี้เห็นไหมนี่เห็นปะ
โอ้ชอบเนี่ยมันคลาสสิกตรงนี้เลยที่ชอบมากที่สุดนะ
ลื่นลื่น ใช่
พวกปัดเดี่ยวเนี่ยปลาวานไม่มีนะปัดเดี่ยวใช่ไหม
ปลาวานปัดคู่
เออโอ้โห
มันเสน่ห์มากนะ
เสน่ห์
ใช่ ก็ถ้าใครหารถอยากได้สะสมสักคันละกันที่แบบไม่ต้องไปปั้นให้มันเหนื่อยเลยแถมเป็นรถที่ขับดีมากๆด้วยเนี่ย บอกเลยว่า 280 ตอบโจทย์มากแน่นอน
กับ แก้หน่อยแล้วกันนะ
ครับ
ช่วงนี้รีวิวเยอะรถเยอะปวดหัว
รถเยอะมาก
โค้ด B
ครับ
นะครับ สิ่งที่คุณผู้ชมจะได้รับจากรถคันนี้นั่นก็คือ คุณผู้ชมไม่ต้องไปนั่งเก็บเรื่องสีแล้ว
ใช่
นะครับสีเขาสวยแล้วอย่าลืมนะสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ
สวยมาก ใช่ครับ
ภายในคุณผู้ชมไม่ต้องเก็บถ้าหัวหมอนใช้ไม่ได้ขึ้นมาระบบไฟฟ้าใช้ไม่ได้เบาะไฟฟ้าใช้ไม่ได้พวงมาลัยไฟฟ้าใช้ไม่ได้
ครับ
นั่นคือค่าใช้จ่ายที่คุณต้องทำให้มันสมบูรณ์
ใช่
เบาะ ถ้ามีการฉีกมีการขาด คุณขับไปมันก็ตะขิดตะขวงใจ นั่นคือค่าใช้จ่ายอีกที่คุณต้องทำ
ไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวด้วยนะ
ถูกต้อง
ต้องเสียเวลาไปตามช่างอีกอ่ะ
เสียเวลาเยอะและรถคันนี้สำเร็จรูปมาให้คุณผู้ชมแล้ว
ครับ
เป็นเครื่อง104ตัว280จำเอาไว้ให้ดี
ใช่ครับ
นะครับหลายๆคนอาจจะไล่รหัสไม่เป็นเพราะว่าเพิ่งอยากเล่นเอ้ยลงจำปามันก็เหมือนกันหมด
ใช่ ไม่เหมือน
ไม่ใช่นะ
ใช่
มันมีรหัสแต่ละตัวเนี่ยแตกต่างกันไปอีกอันนี้สำหรับท่านที่ไม่รู้
ใช่ ใช่ครับ
เลขสวยให้ไปด้วยเลย
ใช่
นะครับ ของเหลวสำหรับรถคันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องไปทำแล้วเขาเคลียร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ประหยัดอีกเป็นหมื่นนะ
ประหยัดอีกเป็นหมื่น
ใช่
กับราคาแค่ 189,000 บาทพอและขออนุญาตอีกทีครับผม
ครับ
โคตรถูกกับราคานี้แล้วพร้อมแบบนี้เนี่ย
ใช่
ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ
ครับ
ท่านใดพร้อมจบราคานี้โทรได้เลย
ครับ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เมกาโมโตเย้